พณท่านนายเอมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสกรุงปารีสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวฝรั่งเศสประสบความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมายาวนานระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐฝรั่งเศสได้ดำเนินก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นที่น่าพอใจ โดยที่ได้ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดมาข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่าความไว้เนื้อเชื่อใจและความเชื่อมั่นในกันและกันจะเป็นปัจจัยที่จะสร้างเสริมความร่วมมือในกิจการทุกด้านให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์แนวทางการใช้งานประกอบด้วย สาม ที่คือ วังสะปทุม สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาพระรามแปด และที่แปลงสาธิตการเกษตร โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า การดำเนินงานแปลงสาธิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีได้แบ่งเป็น สาม กิจกรรมคือ กิจกรรมการปลูกข้าวกขเจ็ดสิบเก้า โดยวิธีการปักดำแบบเดินตาม ดูแลรักษาแปลงนาสาธิตตามรูปแบบการผลิตข้าวแบบผสมผสาน ตามมาตรฐานการผลิตข้าวที่ดีและเหมาะสมหรือ จี เอ พี ดำเนินการ แปด แปลงย่อย รวมพื้นที่ แปด ไร่เศษ ได้ผลผลิต ห้าพันห้าสิบ กิโลกรัม และนำไปมอบให้กับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าใช้ในกิจกรรมโรงสีข้าวพระราชทานต่อไป กิจกรรมการปลูกปอเทืองเพื่อบำรุงดินหลังปลูกข้าวในอัตรา ห้า กิโลกรัมต่อไร่ และกิจกรรมปลูกข้าวโพดหวานพันธุ์ไฮบริด สาม หลังการไถกลบปอเทืองในระยะออกดอก ได้ผลผลิตรวม สองพันห้าสิบ ฝัก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวกขเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ กิโลกรัม และได้กระจายพันธุ์ข้าวให้กับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนหมู่ที่ เจ็ด บ้านวังต้น ตำบลพรหมณี นอกจากนี้วางแผนมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวให้สมาชิกคนอื่นๆ และสมาชิกเครือข่าย รวมทั้งจะนำผลผลิตมาเพิ่มมูลค่าจำหน่ายให้เกษตรกรอำเภอเมืองนครนายกและอำเภอใกล้เคียงในราคาที่ย่อมเยาส่วนการบริหารจัดการน้ำภายในพื้นที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ดำเนินการเก้าโครงการอาทิปรับปรุงสระเก็บน้ำขุดลอกสระเก็บน้ำคลองระบายน้ำและก่อสร้างอาคารบังคับน้ำสองแห่ง ทั้งนี้เมื่อแล้วเสร็จจะเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำได้ประมาณ สามแสนห้าหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตรเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำด้านโครงการสวนผลไม้ภาคใต้ตามพระราชดำริปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปลูกผลไม้ แปด ชนิดได้แก่ มังคุด เงาะโรงเรียน ลองกอง จำปาดะ ผลหม่อน และพริกไทย ผลผลิตที่ได้นำไปให้กำลังพลภายในหน่วยรับประทานและจำหน่ายในตลาดชุมชน ในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด ทั้งนี้เจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีเข้ามาสำรวจและแนะนำการดูแลผลไม้ ตัดแต่งกิ่งและการจัดการศัตรูพืช โอกาสนี้ทอดพระเนตรการหว่านข้าวพันธุ์กขแปดสิบเจ็ด ณ แปลงสาธิตการเกษตรโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าใช้วิธีการหว่านแบบนาน้ำตมเป็นวิธีการปลูกที่นิยมในเขตนาชลประทานเนื่องจากประหยัดจำนวนเมล็ดพันธุ์และข้าวที่หว่านจะเป็นข้าวที่นำขึ้นจากน้ำมาหุ้มด้วยกระสอบหรือผ้าเพื่อให้กองเมล็ดข้าวมีความชื้น หนึ่งถึงสอง คืนรากจะค่อยๆงอกช่วยให้การเจริญเติบโตเร็วขึ้นข้าวพันธุ์กขแปดสิบเจ็ดเป็นพันธุ์ข้าวที่ไม่ไวต่อแสงกรมการข้าวประกาศรับรองพันธุ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นพันธุ์ข้าวที่คอรวงยาวมีคุณภาพเมล็ดทางกายภาพดีคุณภาพการสีดีมากเมื่อหุงสุกค่อนข้างเหนียวนุ่มผลผลิตเฉลี่ย เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่สูงสุดถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่นาชลประทานภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง นอกจากนี้ได้มีการเสริมการเลี้ยงปลาในนาข้าวเป็นการเลี้ยงเพิ่มอาหารโปรตีนสามารถดัดแปลงพื้นนาควบคู่กับการปลูกข้าวเลี้ยงปลาที่เจริญเติบโตง่ายไม่ทำลายต้นข้าวเช่นปลาตะเพียนขาวปลานิลปลาสลิดเป็นการเกื้อกูลกันระบบนิเวศซึ่งกันและกันปลาโตด้วยข้าวและอาหารธรรมชาติข้าวโตด้วยปุ๋ยจากปลากรมประมงเห็นความเหมาะสมจึงได้จัดทำแปลงนาส่วนหนึ่งเป็นบ่อรวบรวมปลาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ชุมชนและกำลังพลเพื่อขยายความรู้สู่การสร้างอาชีพต่อไป วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบสาธารณภัยได้แก่วาตภัยอัคคีภัยดินทรุดตัวในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรผู้ประสบสาธารณภัยในเบื้องต้น โดยมีนายปรีชาทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ในการนี้ผู้แทนจากอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้แทนชุมชนรับมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อนำไปมอบให้แก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไป โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวให้แก่ผู้แทนส่วนท้องถิ่นและราษฎรได้รับทราบยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติวาตภัยอัคคีภัยดินทรุดตัวมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน เก้า อำเภอ ยี่สิบเก้า ตำบล เจ็ดสิบหก หมู่บ้าน หนึ่ง ชุมชน สองร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน ปัจจุบันจังหวัดสุพรรณบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งให้ความช่วยเหลือและเยียวยาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว